ไม่มีเวลาไม่มีอยู่จริง ที่มีอยู่จริงคือคนที่ไม่รู้ว่าสิ่งไหนสำคัญที่เขาควรจะให้เวลา หลายคนนะคะที่เอาเวลาสำคัญของตัวเองไปเสียเวลาเปล่าประโยชน์กับสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ ไม่เป็นสิ่งสำคัญ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่พาเราไปสู่ความสำเร็จในชีวิต ถ้าวันนี้คุณอยากสำเร็จในชีวิตคุณต้องเรียนรู้ที่จะรู้ว่าอันไหนสำคัญต่อชีวิต อันไหนสำคัญต่อการสร้างชีวิต อันไหนสำคัญต่อการเติบโตของชีวิต ดังนั้นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ไม่ใช่เรียนรู้เพื่อที่จะไป manage จัดการเวลา อยากให้มีเวลาเพิ่มมากขึ้น ไปทำให้มีเวลามากขึ้น สิ่งที่ควรเรียนรู้คือเรียนรู้ว่าอันไหนเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตเราในตอนนี้ต่างหากเรา ดังนั้นใครฟังคลิปนี้แล้วนะคะ ลองไปตั้งสติดูดีๆนะคะ ว่าที่ผ่านมาเราได้เสียเวลากับสิ่งที่ไม่สำคัญในชีวิตอะไรบ้าง ตัดได้ตัด หยุดได้หยุด เลิกได้เลิก แล้วเอาเวลาสำคัญของชีวิตไปอยู่กับสิ่งที่สำคัญที่จะสร้างชีวิตให้กับเราไปสู่เส้นทางความสำเร็จในชีวิตนะคะ ด้วยรักและส่งพลังค่ะ